รัฐบาลนะรัฐบาลเลขออกวันจันทร์นะครับวันจันทร์นี้รัฐบาลออกแล้วนะครับก็เลขเด่นสี่ตัวมาตัวหนึ่งนะครับเลขเด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับผมให้ไปแล้ววันนั้นเดี๋ยวผมย้อนก่อนให้อีกรอบหนึ่ง อันนี้อันนี้คือของรอบที่แล้วศูนย์หนึ่งสองสามนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นรอบที่ปล่อยไปแล้วนะครับเจ็ดสามสองแล้วก็ห้ามาตัวหนึ่งสวัสดีสองร้อยเจ็สิบห้าคนดูนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลั์ฝากกดแชร์ใครดูไม่ทันใครเข้ามาแล้วฝากกวไลค์ฝากก,าก,กดาาแชร,ร์หนึ่งเจ้สองแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนับการแชร์ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับไม่สับสนุนให้ทุกคนเล่นการพน,นันใครเข้ามาแล้วกดเลขหนึ่งเปิดการมองเห็นมานะครับเลขกําลังวันมีก้ามีสามมีเจ็ดนับเลขออกวันจันทร์ รอบนี้ไม่น่าเบิลแล้วนะครับเพราะว่าเลขออกวันจันทร์ไม่น่าจะเบิลแต่ถ้าถ้าเบิลมารอบนี้เจ็ดเจ็ดเตยตัวเดียวโดดๆไปนะเจ็ดเจ็ดตัวเดียวสวัสดีสองร้อยเก้าสิบคนดูนะผมไม่ไลน์ดดนานนะอยู่เข่าส <c oughs> ิไปหากินเข่าแล้วสวัสดีสองร้อยเก้าสิบคนดูสวัสดีใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งเพื่อเปิดการมองเห็นจะพูดแล้วนะครับรัฐบาลงวดนี้นะให้เด่นตรงใจใครหรือเปล่านะ รัฐบาลงวดนี้นะงวดที่แล้วนะผลงานได้ศูนย์สองนะครับศูนย์สองสองศูนย์งวดนี้ศูนย์จะมาอีกหรือเปล่านะครับแต่รอบนี้ไม่น่าจะบึ้นนะครับไม่บึ้นแล้วเพราะเลขออกวันจันทร์นะคิดว่าเข้าอีกแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าเจาะหรือเปล่านะครับมั่นใจว่าเข้าแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าเจาะอีกไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าให้เลขแค่หกตัวนะครับแล้วก็กันบึ้นให้เจ็ดเจ็ดตัวหนึ่งนะครับเออ อาจจะปังอีกก็ได้มาประเทศเราอาสวัสดีงวดนี้รัฐบาลนะให้เด่นบอกไปแล้วนะเด่นเจ็ดกับเด่นสองใครชอบเจ็ดพิมพ์เจ็ดใครชอบสองพิมพ์สองมารัฐบาลงวดนี้เด่นเจ็ดกับสองครับพี่พๆแม่ทั้งหลายรัฐบาลงวดนี้เด่นเจ็ดกับเด่นสองชอบเจ็ดพิมพ์เจ็ดชอบสองพิมพ์สองมา วันนี้ไม่เจ็ดก็สองจะต้องโผลมาให้แม่ๆเห็นแน่นอนหนึ่งตัวสำหรับเลขรัฐบาลวันที่16ตุลานะครับที่จอกวันจัน,น์นี้ขอชุดเมื่อกี้ให้ไปหมดแล้วครับเดี๋ยวแป๊บน,นึงครับหาก่อนวันนี้จะปล่อยชุดเต็มครับมีแค่6ตัวครับแล้วก็มีเบิ้ลตัวหนึ่งก็คือ77 นี่อันนี้คือสูตรสูตรนี้คือแม่นมากบอกเลยนะครับรอบที่แล้วก็เข้า02นะครับรอบนี้สายด่วนน่าจะไล่อยู่ที่ลาวนะครับนี่ครับ7325มาตัวหนึ่งนะครับตัวไหนจะมา7325นะครับมาหนึ่งตัวงวดน,นี้รัฐบาลให้เด่น7กับ2ไม่แน่อาจจะมา72เนี่ยแหละไม่รู้ครับ ชอบเหมือนกันนะชอบมากเลยสาหรับงวดนี้ชอบเจ็ดสองนะชอบอยู่นะครับบอกแล้วนะบอกชัดเจนแล้วนะระวังเล่นอ,อันนะให้เด่นเจ็ดกับสองระวังนะอาจจะมาเจ็ดกับเจนะ็ดสองเนี่ยอาจจะมาเจ็ดสองสวัสดีสามร้อยเจ็ดสี่คนดูงวดนี้รัฐบาลเด่นเจ็ดกับสองอย่างที่ผมบอกไปแล้วงวดนี้ผมฟันที่เจ็ดแล้วถ้าตัวจอมา ดูย้อนหลังเรานะเจ็บคอด้วยนะถ้าล่วงวัน,นี้รัฐบาลนะครับคนขึ้นมาแหละแต่ว่าผมไม่มีเสียงแล้วพรุ่งนี้ต้องไ่าลาวอีกนะครับแหบเสียงแหบใช้พลังเยอะเสียงแหบหิวข้าวด้วยครับที่เด่นเจ็ดกับสองนะฟันเจ็ดนะครับงวดนนี้ถ้าเจ็ดมาให้เจ็ดห้า ตัวเจอะตัวแรกนะเป็นเจห้าห้าเจนะกลับด้วยเจห้าห้าเจนะตัวที่สองจะเป็นศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ส่วนถ้าสองมางวดนี้นะให้สองห้านะครับสองห้าห้าสองแล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสองก็คือเป็นตัวจับตัวเด่นเลยนะครับส่วนตัวอัดเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะส่วนสามตัวงวดนี้ให้ศูนย์สองเก้านะครับแล้วก็เก้าศูนย์เจ็ด พร้อมอยังใครพร้อมแล้วกดเลขหนึ่งมาผมให้แคบแล้วผมจะไปหากินข้าวแล้วใครพร้อมเอารัฐบาลแล้วกดเลขหนึ่งมาครับหนึ่งมาบรัวใครยังไม่กดไลค์กดแชร์รีบกดใครดูไม่ทนันดูย้อนหลังเอานะครับเพื่อไม่เสียเวลากดเลขหนึ่งมาแล้วให้ดูลอตเตอรีร่อีกรอบหนึ่งนะผมให้ผมผมเคยผมไลค์ไปแล้วรอบหนึ่งว่อนนี้รัฐบาลก็คือผมชอบเจ็ด ผมชอบเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดห้าแล้วก็สองเจ็ดนะครับที่ผมชอบกดหนึ่งขึ้นมาเลยครับกดหนึ่งขึ้นมาเน็ตไม่ค่อยดีครับเพราะไม่ได้อยู่ประเทศไทยอยู่ประเทศนอกหนึ่งครับกดหนึ่งขึ้นมาให้แคปแล้วจัดสี่รอยคนดูแล้วใครดูไม่ทันแม่ดูย้อนหลังเอานะไล์นี้ผมไม่ลบคลิป ฝากก็เลยฝากกดแชร์ด้วยนะครับคนอื่นจะได้เห็นนะครับวันนี้เจ็ดกับสองครับตัวไหนจะเข้า <c oughs> ต้องเข้าอ่ะไม่เจ็ดก็สองวันนี้มาแต่ว่าไม่รู้ว่าจ,าจะจอดโดนหรือเปล่านะครับแต่ชอบมากเลยสองเจ็ดวันนี้กดหนึ่งขึ้นมาครับกดหนึ่งขึ้นมา,กด,นนมากดหนึ่งขึ้นมาเพื่อเปิดการมองเห็นกดหนึ่งขึ้นมากดเลขหนึ่งขึ้นมา ภาพชัดเจนเสียงชัดเจนไหมกระตุกไหมครับตอนนี้ค้างแล้ว <c oughs> อยู่ที่ค้างอยู่ที่หน้าจอสามรอยเก้าสิเอ็ดคนดูน่าจะค้างไปแล้วครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะขอเช็คก่อนนะ <c oughs> วันนี้รัฐบาลโอ๊้ยเครื่องร้อนวันนี้รัฐบาลนะเด่น 7กับสองนะครับเม็ดเดียวให้เจ็ดสองนะเอาไปตัดเล่นเนวนะเจ็ดสองเก้าตัดเล่นเจ็ดสองเจ็ดเก้าแล้วก็สองเกอัดหนักๆไปเลยนะครับที่สองเก้าเก้าเจ็ดฟังดีๆนะงวดที่แล้วก็บอกตัวชอบนะงวดนี้ชอบสองเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดนะครับสองเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดนะครับโอเคนะใครดูไม่ทันดูย้อนหลังนะมันค้างนะมันร้อนโวสะมันร้อนโอเคขอให้เฮงคอยดวยขอมีโชคมีรางลงกัสีมงคลรอบนี้สีส้มน้สวัสดี